ให้ทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่นเลยเนี่ย พระองค์บอกทานครั้งนั้นเนี่ยนึกว่าเป็นมหาทานแต่สู้ให้กับโสดาบันรูปเดียวไม่ได้ แล้วก็ไล่มาเรื่อยว่าให้กับโสดาบัน100รูปสู้ให้กับสกทาคามี1รูปไม่ได้ ไล่อย่างละ100เท่า100เท่าจนถึงอรหันต์100อรหันต์สู้1พระปัจเจกไม่ได้100พระปัจเจกสู้1พระพุทธเจ้าไม่ได้ นะ1พระพุทธเจ้าสู้การสร้างกุฏิวิหารไม่ได้สร้างกุฏิวิหารสู้การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะไม่ได้ การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะมีพระเจ้าพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วสู้รักษาศีลห้าไม่ได้ รักษาศีลห้าเนี่ยสู้เจริญเมตตาชั่วเวลาสูดดมของหอมไม่ได้ นะ การเจริญเมตตาชั่วสูดดมของหอมสู้การเห็นอนิจจสัญญาชั่วลัดนิ้วมือไม่ได้ โยมดูแล้วกันว่าถ้าโยม ปฏิพฤติปฏิบัติทำสมาธิภาวนานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกโยมตีกลับไปกี่แสนกี่ล้านเท่ากับบุญกิริยาที่โยมสร้างมาแบบพื้นๆทั้งหมดเลยเห็นนะ นั้นการภาวนาเนี่ยเจริญอานาปานสติอานิสงส์มหาศาล เลยบอกว่าอย่ามัวเก็บเหรียญสลึงเก็บทีแบงค์พันไปเลยโยมเข้าใจไหม นี่กำลังแนะนำแบงค์พันให้เก็บนะเนี่ยอย่าไปทิ้งมันเสียดาย นะเจริญอานาปาภาวนาเนี่ย กรรมทางใจหนักที่สุดผู้เจ้าตรัสไว้ นะกรรมทางใจฝึกใจของเรานะ
สาธุครับรับแบงค์พันครับ